ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน วันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องความจริง ถ้าความจริงนั้นก็มีหลาย ระดับ แต่ในทางพระพุทธศาสนาก็ให้ความจริงไว้ รวมๆก็คือสองระดับ ระดับความจริงที่ จริงตามที่เห็น ตามที่รู้ และความจริงอีกระดับหนึ่ง อาจจะเห็นได้รู้ได้ โดยธรรมดา หรืออาจจะไม่สามารถรู้ได้โดยธรรมดาก็ได้ ความจริงที่รู้ได้โดยธรรมดานั้น เห็นได้โดยธรรมดา ก็คือสิ่งที่เราเห็นกันอยู่ เราเห็นโลก เราเห็นมนุษย์เราเห็นคนเราเห็นสัตว์ว่ามันมีอยู่จริงนะ จะบอกว่าไม่จริงก็ไม่ได้ แต่พระพุทธเจ้าบอกว่าจริงที่ลึกกว่านั้นก็คือยังมีอยู่ ก็คือเรามองเห็นไม่ได้ อย่างที่ร่างกายของเราเนี่ย มันมีความจริงที่เรามองไม่เห็น เช่นความ แปรปรวนของร่างกายเนี่ย ต้องใช้เวลานานถึงจะมองเห็น เวลานานสักเท่าไหร่ ก็ช่วง เด็กๆวัยรุ่นก็ยังมองไม่เห็น พออายุมากขึ้นเริ่มจะมองเห็น ก็เห็นว่าเราอายุมากขึ้น แล้วก็เห็นว่าเราแก่ เป็นได้ โดยปกติ พอเราแก่ขึ้นก็เห็น เหมือนอาตมาภาพนี่ เห็นตัวเองว่าแก่ เพราะว่าอายุมันก็มากแล้ว และดูผมดูอะไรก็เปลี่ยนแปลงไปแล้วตาก็เปลี่ยนไป อะไรอะไรก็เปลี่ยนไปได้ทุกอย่างแหละ เพราะมันแก่ ถ้าเราไม่พิจารณาให้ดีก็จะมองไม่เห็น อันนี้เรียกว่ามันมีอนิจจังทุกขังอนัตตา มันหา ตัวตนไม่ได้ไอ้ความความแก่นี่ เราเห็น เห็นนี่ก็ไม่ไม่ใช่ของจริงที่จริงกว่านั้นก็คือเรามองไม่เห็น แต่เราแก่แน่ๆเราต้องตายแน่ๆนั่นเองนะก็เอาเท่านี้ก็แล้วกันนะ ขอให้รู้ว่าทุกคนเหมือนกัน